สวัสดีครับอาจารย์ไวท์เปิดดวงหมอดูโอปป้านะครับวันนี้นะครับพูดถึงเรื่องดาวพฤหัสนะครับที่กำลังจะย้ายในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้นะครับกับเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะครับในรอบปีนะครับดาวพฤหัสจะย้ายทุกหนึ่งปีเต็มนะครับปีนี้นะฮะดาวพฤหัสจะย้ายเข้าในตำแหน่งของราศีเมถุนนะครับจะส่งผลกับทั้ง สิบสอง ราศีอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันครับสำหรับราศีแรกนะครับคนที่เกิดราศีมังกรนะครับดาวพฤหัสจะย้ายเข้าไปตำแหน่งเจ้าเรือนอรินะครับส่งผลทำให้ชาวราศีมังกรต้องระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของการเจรจาการสื่อสารนะครับหรือว่าเรื่องของการทำงานต่างๆนะครับอาจจะมีผลกระทบกับชาวราศีมังกรในช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายตลอดหนึ่งปีครึ่งนะครับก็ต้องรอบคอบเป็นพิเศษครับราศีถัดไปคือราศีกุมนะครับดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้นะครับย้ายเข้าไปในตำแหน่งเรือนปุตตะนะครับดาวพฤหัสคือเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีกุมนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดราศีกุมนะครับก็จะมีโชคดีในเรื่องของการเงินรายได้หลักรวมไปถึงรายได้เสริมที่จะเกิดขึ้นในช่วงหลังจากนี้ครับราศีถัดไปคือราศีมีนนะครับดาวพฤหัสจะย้ายนะครับได้เป็นสี่แก่ราศีมีนนะครับเขาเรียกว่าได้ปฐมเกณฑ์นะครับส่งผลนะครับทำให้คนเกิดราศีมีนมีโอกาสดีเกิดขึ้นนะครับในเรื่องของการเงินการงานนะครับดาวพฤหัสก็จะช่วยนะครับส่งกำลังทำให้ชาวราศีมีนได้รับความมั่นคงในชีวิตหลังจากนี้ครับสำหรับราศีเมษนะครับจะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับหนึ่งในเรื่องของการงานนะครับมีการการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการเงินครับก็จะมีโอกาสทางการเงินมากขึ้นมีงานที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับผู้คนมากขึ้นมีชื่อเสียงรวมไปถึงในเรื่องของชัยชนะจากการแข่งขันนะครับก็จะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษครับราศีถัดไปนะครับราศีพฤษภนะครับดาวพฤหัสจะย้ายทับเรือนการเงินของชาวราศีพฤษภนะครับในรอบ สิบสอง ปีนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดราศีพฤษภนะครับก็จะมีดวงการเงินที่ดีนะครับในรอบหลายๆปีเนี่ยราศีพฤษภอาจจะติดปัญหาในเรื่องการเงินนะครับบางคนมีหนี้สินนะครับหรือว่ารายได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหลังจากนี้นะครับก็จะมีโอกาสทางการเงินที่ดีขึ้นครับราศีถัดไปคือราศีเมถุนนะครับราศีเมถุนจะได้เกณฑ์จากดาวพฤหัสย้ายเข้าทับดวงนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็ส่งผลดีที่สุดนะครับมีดวงโชคดีที่สุดนะครับแล้วก็ได้โอกาสใหญ่ๆทั้งเรื่องของงานนะครับการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับรวมไปถึงนะครับหุ้นส่วน partner นะครับก็เข้ามาช่วย support ดวงดีขึ้นนะครับในเรื่องของการแต่งงานนะครับใครที่โสดนะครับยังไม่มีคู่มีโอกาสเจอคู่ใครที่มีคู่นะครับแล้วกำลังจะแต่งงานนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงปีที่ได้เกณฑ์แต่งงานครับราศีกรกฎนะครับดาวพฤหัสจะย้ายเข้าไปในตำแหน่งเรือนวินาศนะครับทางโหราศาสตร์นะครับคำว่าวินาศคือเรื่องของการที่มีผู้ใหญ่เข้ามา support อุปถัมภ์นะครับหรือมาช่วยเหลือนั่นเองนะครับเพราะว่าดาวพฤหัสจะเดินตามหลังราศีกรกฎนะครับเรียกได้ว่ามี back ที่ดีมีโอกาสที่ดีนะครับมีคนมาช่วยเกื้อหนุนดวงนะครับส่งผลดีกับชาวราศีกรกฎครับ ราศีถัดไปคือราศีสิงห์ครับ ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าในตำแหน่งเรือนลาภะนะครับ ก็จะมีโอกาสมีโชคใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องการลงทุนก็ยังต้องดูอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับชาวราศีสิงห์นะครับ ราศีถัดไปคือราศีกันนะครับ ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าทับเรือนการงานนะครับ บางคนมีเกณฑ์ที่อยากจะเริ่มต้นงานใหม่นะครับ การทำงานร่วมกับครอบครัวนะครับ การลงทุนใหม่ๆก็มีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงที่ดาวพฤหัสย้ายเช่นกันครับ ราศีถัดไปคือราศีตุลครับ ดาวพฤหัสจะย้ายออกจากตำแหน่งเรือนมรณะนะครับ เข้าสู่ตำแหน่งเรือนสุภะนะครับ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนของดาวพฤหัสรอบนี้นะครับ ย้ายรอบนี้ส่งผลดีกับชาวราศีตุลนะครับ ตรงที่ว่าทำให้ราศีตุลนะครับมีเกณฑ์พ้นเคราะห์นะครับ เปลี่ยนร้ายกลายเป็นดี แล้วก็ได้โอกาสดีในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ครับสำหรับราศีถัดไปคือราศีพิจิกครับ คนเกิดราศีพิจิกนะครับ ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าในตำแหน่งเรือนมรณะของดวงนะครับ ต้องระมัดระวังรอบคอบในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับ การทำงานหรือใดๆมีโอกาสที่จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงบ้างเหมือนกันนะครับ แต่คนที่เกิดราศีพิจิกคนไหนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะครับ ถือว่าเป็นช่วงชีวิตที่ดีนะครับ มีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศนะครับ หรือมีโอกาสดีจากต่างประเทศเกิดขึ้นในช่วงนี้ครับราศีถัดไปนะครับคือชาวราศีธนูนะครับ คนเกิดราศีธนูดาวพฤหัสจะย้ายออกจากตำแหน่งอรินะครับ ย้ายเข้าเรือนปัตตนินะครับ ราศีธนูนะครับจะมีความโดดเด่นในเรื่องของอาชีพการงานนะครับ รวมไปถึงในเรื่องของคู่ครองความรักก็จะมีโอกาสดีเกิดขึ้นนะครับในช่วงหลังจากที่ดาวพฤหัสย้ายครั้งนี้ครับ